โอ้ยได้แล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ยเยอะเลย
สี่เมตรอ่ะ
อันนี้น้องบีมแจกอะไรครับ แจกลูกอมวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
แจกฟรีวันวาเลนไทน์
เก่งมาก สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันครับ
วันนี้น้องบีมจะมาทำภารกิจ
ภารกิจอะไรเอ่ย
อะไรครับ เซเว่นน้องบีมจะมาแจกลูกอมต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ
ไปเข้าไปซื้อลูกอมกัน เดี๋ยวหยิบไปอย่างละสีนะเดี๋ยวไป แจกหน้าเซเว่น นี่ นี่ ตอนนี้เราก็เข้าไปซื้อลูกอมในเซเว่นออกมาแล้ว
อ้าวแจกลูกอมค่ะ ครับให้พี่ๆด้วยให้พี่ๆด้วย ค่ะหยิบเลยค่ะค่ะ น้องบีมจะเอาไหมเอาให้หนึ่งไว้
เออ
ครับ เก่งมาก ไป แจก
ไปเคาน์เตอร์อะ
เอาไปแล้ว เอาแจกพี่ๆแจกพี่
เคาน์เตอร์อะ
นี่ครับแจกลูกอมวันวาเลนไทน์ครับโอ้โหส่งดีๆเลยครับ อ้าวหนึ่ง
โอ้ยได้แล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ยเยอะเลย
สี่เมตรอ่ะ
อันนี้น้องบีมแจกอะไรครับ แจกลูกอมวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
แจกฟรีวันวาเลนไทน์
เก่งมาก เอาแปะที่มือ
โอ้โหน้องบีมบีมที่หลังมีด้วย
เอาเร็วพี่ๆมาแล้วเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
เอาส่งสิบีม
ค่ะ
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
เร็วหยิบหยิบอีกไหมคนสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ น้องบีมแจกวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ เอาลูกอมให้น้องเร็ว
เอาชูป้ายเขาเห็นด้วย
พี่ให้ขนมให้ขนม ให้ลูกอมวันวาเลนไทน์ครับ
อ่ะอีกเม็ดหนึ่งด้วยให้แม่พี่เขาด้วยสิ
นี่นี่ อ่ะหนึ่งเม็ด ให้พี่คนนู้นยัง ให้ยังอะไรแล้ว
ไหนเกลือกี่เม็ด
อีกหลายเม็ดให้
อ่า
แจกลูกอมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่ะ ให้พี่พี่นึงอ่าน้องมิมพี่คนนู้นได้ยัง อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ครับผม
บีม บีมบีมอายป่ะ
น้องบีมอายไหม
บีมอายเปล่า
อายปะครับ อ่าถือถ้างั้นน่ะ ไงถือป๋อง ถือป๋อง ไอพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
นี่ เอานี่เร็วให้พี่กันแล้ว
บอกแกเพิ่งหนี
ขอบคุณครับ ไอพี่เอาครับครับครับสองคนเลย เร็ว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  อ้าว แจกฟรีค่ะ แจกลูกอมครับ ปึ๊บ ขอบคุณครับ ค่ะเอาอีกไหม โอ้โห เจอเพื่อนไงเจอ แจกลูกอมค่ะ แจกลูกอมครับคุณครับให้พี่คนสวยข้างหลังด้วยขอบคุณนะคะค่ะวันนี้ หมดแล้ว
ภารกิจ ของน้องบีมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เสร็จยังครับ
แจกหมดแล้วลูกอม
หมดแล้วเนาะ
โอเคน้องบีมก็เหนื่อยด้วยเพราะว่าวันนี้น้องบีมยังไม่ได้นอนเลยนะ
นี่แจกหมดกระป๋องแล้วนะคะวันนี้ภารกิจน้องบีมสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงก็คลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะคะ
น้องบีมเหนื่อยน้องบีมพักกินน้ำก่อน